เราก็มาต่อกันที่หนึ่งในไฮไลท์ของงานที่ไลน์นั้นเปิดโอกาสนะคะ
ครับ
ให้คนทั่วโลกมาทำบอทแข่งกันเพื่อใช้กับไลน์อย่างหลากหลายเงินรางวัลสูงถึง 10 ล้านบาททีเดียวโครงการนี้จะน่าสนใจอย่างไรติดตามกับคุณซีฉัตรปวีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะดิฉันซีฉัตรปวีค่ะ ตอนนี้ยังคงอยู่ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมาร่วมงาน Line Developer Day 2016 เมื่อวานนี้หากคุณผู้ชมได้ชมก็จะได้ทราบว่า Line เนี่ยประกาศว่าจะมอบเงิน 10 ล้านเยนให้กับนักพัฒนาที่เข้าตา เพราะฉะนั้นค่ะในตอนนี้เราไปสัมภาษณ์คุณอริยะพนมยงค์ว่ากันว่าคนนี้เป็นบอสเบอร์หนึ่งของ LINE ประเทศไทยเลยก็ว่าได้ไปเจอกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ไหนพูดซะยาวเลย ก่อนอื่นเลยค่ะ Line Dev Day เมื่อวานนี้ช่วยแนะนำสักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าจริง ๆ แล้วงานนี้จุดประสงค์หลักเขาคืออะไรคะ
มันเป็นงานสำหรับนักพัฒนาโดยเฉพาะ
ค่ะ
สิ่งที่เราประกาศตัวก็คือให้นักพัฒนามาเชื่อมต่อกับระบบของ LINE แล้วก็พัฒนาบริการในระบบของ LINE สำหรับนักพัฒนาทั่วโลก แต่ว่าเราจัดงานที่ญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นก็เป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดของ LINE ด้วย เพราะฉะนั้นก็ยังหนักทางด้านนี้
ค่ะ
แต่วันนี้เราเริ่มเปิดให้กับประเทศอื่นๆด้วย เพราะเราก็อยากเห็นประเทศอื่นๆ แบบแสดงศักยภาพของเขาอะซึ่งคนไทยก็ผมเชื่อว่าไม่แพ้ประเทศอื่นๆ จริง ๆ แล้วก็อยู่ที่นักพัฒนาคนไทย
เล็งมาก
ผมก็อยากเชิญชวนนักพัฒนาคนไทยเข้ามาพัฒนาบริการใหม่ สิ่งที่เราประกาศนะครับก็คือเราจะให้รางวัลให้กับคนที่พัฒนาบอทที่เจ๋งและที่มีประโยชน์กับผู้บริโภคมากที่สุด รับไปเลย 10 ล้านเยนเพราะฉะนั้นขอให้นักพัฒนาคนไทยแสดงให้เห็นเลยว่าเราไม่แพ้ประเทศอื่น
เป็นโอกาสดีในช่องทางที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมคะ ถ้าเกิดมีช่องทางในการทำธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่น่าสนใจซีจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมแน่นอนเลยทีเดียวค่ะ ในวันนี้ดิฉันซีฉัตรปวีรายงานจากโตเกียวประเทศญี่ปุ่น สวัสดีค่ะ